เอ็ด สิบเอ็ด ตามรายการ Honda Civic คันนี้เป็นตัว อี แอล Plus ค่ะ เอฟ อี ค่ะ จะได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เครื่องพันห้า Auto CVT และคันนี้มีแผน เค แอล Auto Safety Car Plus ก็มีด้วย ราคาคันนี้เปิดประมูลอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาท
เชิญค่ะหนึ่งท่าน
หนึ่งท่านค่ะเป็นงานลานประมูลเปิดราคาแล้วคันนี้ซื้อได้ซื้อเลยนะห้าแสนแปดหมื่นบาทราคาตอนนี้ซื้อต่อกับบิลราคาเลยค่ะห้าแปดสองแปดสี่หกพันที่ลานประมูลห้าแสนแปดหมื่นหกพันห้าแปดหกที่ลานประมูลเสื้อดำค่ะห้าแปดราคาตอนนี้ห้าแปดแปดระเปลี่ยนห้าแปดแปดก็ซื้อสองประเปลี่ยนราคาห้าเก้าสองซื้อได้ซื้อเลยนะจ๊ะห้าเก้าสองเสื้อแขนยาวนะคะ
เปลี่ยน
รบกวนทำตามกฎกติกาเงื่อนไขการประมูลด้วยนะคะกฎของเรามีนะจ๊ะห้าเก้าสองเสื้อแขนยาวนะคะห้าเก้าสี่ราคาออนไลน์ค่ะซื้อต่อยกมาเลยค่ะหกพันแปดพันที่ลานประมูลค่ะห้าเก้าแปดเสื้อเทาค่ะห้าเก้าแปดซื้อต่อกระบิราคาเลยค่ะหกแสนบาทสองพันเสื้อดำค่ะหกแสนสองพันราคาตอนนี้ซื้อต่อกระบิราคาเลยค่ะหกแสนสองพันสี่พันด้านหลังเสื้อดำค่ะหกพันที่ลานประมูลเสื้อดำนะคะหกแสนแปดพันด้านหน้าหกแสนแปดพันเสื้อแขนยาวค่ะหกแสนแปดพันนะซื้อต่อกลเลยค่ะหกแสนแปดพันหนึ่งหมื่นราคาออนไลน์ค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันที่ลานประมูลนะคะหกหนึ่งสองเสื้อเทาหกหนึ่งสองราคาตอนนี้ซื้อต่อกดมาใหม่เลยค่ะหกหนึ่งสองราคาที่ลานประมูลสี่พันออนไลน์ค่ะหกหนึ่งสี่หกหนึ่งหกเสื้อดำขอบคุณค่ะหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันที่ลานประมูลซื้อต่อกดบิราคามาใหม่เลยค่ะหกหนึ่งหกราคาตอนนี้ค่ะหกหนึ่งหกหกหนึ่งแปดราคาออนไลน์ค่ะหกหนึ่งแปดสองศูนย์ตรงกลางเสื้อแขนยาวค่ะหกแสนสองหมื่นบาทซื้อต่อตามราคาได้หกแสนสองหมื่นบาทหกแสนสองหมื่นบาทสองพันรับเป็นราคาสี่พันที่ลานประมูลเสื้อเทาค่ะหกสองสี่ราคาตอนนี้นะคะซื้อต่อกระบิราคาเลยค่ะหกสองหกหกสองแปดเสื้อดำหกสองแปดเสื้อดำอิสมาไม่ออนไลน์จ๋ากดเลยสามศูนย์มาแล้วขอบคุณค่ะหกแสนสามหมื่นบาทซื้อต่อยกได้หกแสนสามหมื่นบาทหกแสนสามหมื่นบาทนับหนึ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนค่ะ อะไร เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่งค่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
หกสามสองสามสี่เสื้อดำค่ะหกสามสี่เสื้อดำค่ะหกสามสี่ราคาตอนนี้หกแสนสามหมื่นหกพันออนไลน์ค่ะหกสามหกรับเป็นราคาซื้อต่อตามราคาได้หกสามแปดเสื้อดำค่ะหกสามแปดราคาตอนนี้ค่ะหกสามแปดหกแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง
หกแสนสี่หมื่นบาทรับเป็นออนไลน์ค่ะซื้อต่อยกใหม่เลยค่ะหกแสนสี่หมื่นบาทราคาตอนนี้หกแสนสี่บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
หกแสนสี่หมื่นบาทนับสองหกแสนสี่หมื่นบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เก้าสองสองพันที่ลานประมูลหกสี่สองราคาตอนนี้ซื้อต่อกระบิราคามาใหม่เลยหกสี่สองราคาสี่พันออนไลน์ค่ะหกสี่สี่ซื้อต่อยกได้หกแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันที่ลานประมูลค่ะหกสี่ราคาตอนนี้ค่ะซื้อต่อกระบิราคามาใหม่แปดพันออนไลน์ค่ะหกสี่แปดอีกสักไม้ไหมคะหกสี่แปดราคาตอนนี้นะซื้อต่อตามราคาเลยหกสี่แปดหกแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่ง
นับสอง เปลี่ยนค่ะ อะไร เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง
หกแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองหกแสนสี่หมื่นแปดพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์ศูนย์เก้าสองมีมากกว่านี้เช่นเลยหกแสนสี่หมื่นแปดพันบาทนับสามใครค่ะ
นับสอง ตกลงขายที่ราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ราคาจองออนไลน์หมายเลข สามศูนย์ศูนย์เก้าสอง ค่ะ สามศูนย์ศูนย์เก้าสอง ประมูลได้ไปที่ราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ราคาจองออนไลน์ประมูลได้ไปขอบคุณออนไลน์ค่ะ